ยิ่งใหญ่ล้ำสมัยสมเกียรติที่ได้ชื่อว่าเป็นงานบล็อกเชนที่ใหญ่ที่สุดของไทย กับงาน Blockchain Thailand Genesis สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า ภายใต้ธีม Road to เว็บ ทรี โดยงานจัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ รอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน งานนี้นับว่าเป็นการสร้างโอกาสให้กับคนไทยได้เรียนรู้โลกยุคใหม่ กับยุควิวัฒนาการเว็บ สามจุดศูนย์ อนาคตโลกอินเทอร์เน็ตที่ไร้ตัวกลาง โดยคาดหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้ จะเป็นการสร้างโอกาสทองสำคัญสำหรับคนไทย ธุรกิจไทย เพื่อความมั่นคง ยั่งยืน และดีขึ้นของเศรษฐกิจไทย ให้ก้าวขึ้นเป็นอันดับต้นของอาเซียน สำหรับปีนี้งาน Blockchain Thailand Genesis สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นภายใต้ธีม Road to เว็บ ทรี โดยเว็บ สามจุดศูนย์ หรืออนาคตโลกอินเทอร์เน็ตที่ไร้ตัวกลาง คือแนวคิดรูปแบบของเว็บไซต์ในอนาคต ที่คาดการไว้ว่าจะเป็นยุคใหม่ของอินเทอร์เน็ตที่มีความฉลาดมากขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รวบรวมข้อมูลต่างๆ ไว้ในเครือข่ายเพื่อเป็นแหล่งเก็บข้อมูลของโลกที่ไร้ตัวกลาง เปิดให้ทุกคนช่วยกันดูแลข้อมูล และเป็นรากฐานสำคัญของคริปโตเคอเรนซี DeFi Metaverse และ เอ็น เอฟ ที